ถือเป็นปรากฏการณ์ครั้งยิ่งใหญ่ในรอบ 11 ปี เมื่อช้างจับมือกับ FC บาร์เซโลนาจัดการแข่งขันฟุตบอลนัดประวัติศาสตร์ ช้างแชมเปี้ยนคัพ FC บาร์เซโลนาเอเชียทัวร์ 2013 เพื่อมอบความสุขให้กับแฟนบอลชาวไทยนำประสบการณ์แบบ Live Like You Mean It ชีวิตของเราใช้ซะมาให้คนไทย และสร้างโอกาสให้ทีมชาติไทย ได้มีโอกาสแข่งขันกับทีมระดับโลก โดยช้างในฐานะผู้สนับสนุนสโมสรบาร์เซโลนาสุดยอดทีมลูกหนังแห่งลาลิกาสเปน และทีมลูกหนังอันดับหนึ่งของโลกนำบรรดานักเตะขั้นเทพผู้เล่นชุดใหญ่ของสโมสรบาร์เซโลนามาแข่งขันฟุตบอลนัดพิเศษให้แฟนบอลชาวไทยได้ชมกันอย่างเต็มพิกัดนำทัพโดยลีโอเนลเมสซี่ อันเดรส อินีเอสตา ดาวิด บียา ซาบี้ เฮอร์นันเดส เชส ฟาเบกัส และผู้เล่น 11 ตัวจริง มาดวลแข่งกับทีมชาติไทยอย่างแน่นอน ในวันพุธที่ 7 สิงหาคม 2556 ที่สนามราชมังคลากีฬาสถานหัวหมาก เวลา 18 นาฬิกาใครยังไม่มีบัตรไปจับจองกันได้ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขา